เขายิงหัวแล้วไม่
ต้องเอาหมวกกันน็อกมาแล้วเนี่ย
กลัวว่ะ
เดี๋ยวดึง
โอ้ย สวยเหมือนกัน
ทีนี้บล็อกสุดท้าย
มาต่อฟังผีด้วยเห็นรัดเด้อ
สุดท้ายยังคะ
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วใครเอาใครทำดี
เอาอีกเอากี่มาไม่อีก
ใครยังไม่ได้ลอง
ยกที่มัน
พี่รถมาลองเลยสิ
โอ้ย อย่าเลยนะอย่าเลยเราเล่นกันเองนะ
ถ้าให้ทำนี่พี่ว่า
เดี๋ยวมันจะจบที่ก้อนสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวมันจะจบก้อนสุดท้ายเลยไปโรงพยาบาล
สวย
ทีนี้ด้านหน้าค่ะเขาก็จะเริ่ม เอาไม้ไผ่เนาะมาดัดให้เป็นโค้งๆเอาไว้รองผ้าใบกับเห็ดฟาง
ใส่อีกคน
โดยแต่ละไม้เนี่ยค่ะจะห่างกันประมาณ30 เซน
ได้อยู่นึงเลยได้อยู่ อ่ะใส่อีก
เดี๋ยวมารัดทั้งหมด
ไม้ไผ่นี่ก็เหลากันสดๆเลยนะคะพี่เมย์วันนั้นหนูมาเจอพี่ทหารกำลังเหลาไม้ไผ่เลย
เลือดออกตรงนิ้วไหมคะ เอาพลาสเตอร์มาฝากทหารไหมคะ
ที่เห็นแดงๆอะไม่ใช่ เลือดค่ะ
อ๋อ
มันต้องมีเทคนิคในการเสียบด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเสียบไปเฉยๆได้
เอาไม่เสียงนี้มันก็เสียบมันก็
มีการสานแล้วก็มีองศา
มันก็เปียงฟางนะ
องศาเสียบคุณพี่บอกว่าให้มันเอียง
ที่มันมีก็น้ำอีก
เขาจะเสียบแบบเอียงๆค่ะพี่เมย์จะไม่ให้มันแบบว่าตรงกันซะทีเดียวเขาจะมีเอียงนิดนึง เสร็จแล้ว
แต่ถ้าผ้ายางถึงก็คือแบบเสียบตรงได้ใช่ไหมคะ
พื้นที่ต้องปรับตรงๆเนาะ
พอเอียงเป็นโค้งแล้วเขาก็จะมีตรงกลาง
ที่เราต้องเสมอต้องปรับมันเสมอต้องมี
พูดผมดูแลอยู่
มาก
นี่เลย
อ๋อเป็นเทคนิค
นี่เสาสูง
อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่แบบว่าในคู่มือเนี่ยอาจจะไม่มีบอกหรอกต้องใช้ประสบการณ์
น้ำ
ขอไม้ไผ่อีกจ้า
พี่เจอรถมากี่คัน
ได้
โอ้ พี่เมย์ข้างหลังเขาทำไวมากนะ เห็นเขาเงียบๆอ่ะ
เดี๋ยวเอากองไว้แล้วก็ค่อยเข้ามา
เห็นเงียบๆแบบนี้ กองเห็ดเพียบนะครับ
จ้ะ
เห็น